สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ หัวยุ่งมากนะคะ เข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวกันย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะขอเริ่มกันที่ภาพรวมพลังงานค่ะ การงานการเงินและสุดท้ายที่ความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับชาวกันย์นะคะ พลังงานจะเป็นยังไงบ้างนะ ภาพรวมพลังงานของชาวกันย์ ว้าว ได้ควีนถือไม้เท้าค่ะ เป็นพลังงานที่ทรงพลัง ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ปีนี้จะเป็นปีแห่งเสน่ห์ และเป็นปีแห่ง ก็มีความรู้สึกว่าความสัมผัสได้ถึงความมั่นใจ ความมีคาริสมา ก็คือแบบมันดูมีเสน่ห์ มันมีออร่า มันมีความเก่งเปล่งประกายออกมาจากเพื่อนๆชาวกันย์ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอ่อประกอบอาชีพอะไร หรือว่าอยู่ในหน้าที่การงานแบบไหน เพื่อนๆจะเฉิดฉาย คนที่เป็นควีนถือไม้เท้าเนี่ยคือคนที่เก่งทั้งภายในแล้วก็สวยหล่อดูดีที่ภายนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่เราโดดเด่น เป็นปีที่ใครๆก็จับจ้อง เป็นปีที่เขาเรียกว่ายังไงดีอะ มันไม่รู้จะบอกยังไงเลยว่าพลังงานควีนถือไม้เท้าเป็นพลังงานภาพรวม มันคือกวางว่ามันเป็นปีทองของชาวกันย์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานภาพรวม เจ็ดไม้เท้านะคะ สิบ โอ้โห สิบเหรียญ สิบถ้วย ไนท์ถือเหรียญ เจ็ดถ้วยและสองถ้วย พลังงานมันทรงพลังจริงๆ กวางมีความรู้สึกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ชาวกันย์น่าจะบุกบ่าฝ่าฟันอะไรมาเยอะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราแบบลงทุนลงแรงไปที่เราบางคนก็เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ บางคนก็เหมือนใส่แรงลงไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นมากๆ และสิบเหรียญแล้วก็สิบถ้วยที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ความรู้สึกว่าช่วงกลางปีเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับชาวกันย์ตั้งแต่กวางเปิดมาก็รู้สึกว่าพลังงานของชาวกันย์นี่คือแบบ มันคือที่สุดอะเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะขอให้ทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงเพื่อต้อนรับพลังงานดีๆนะสิบเหรียญสิบถ้วยอยู่ในภาพรวมเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองถึงพร้อมในเรื่องของความสุขครอบครัวความรักความสัมพันธ์ สองถ้วย คือความรู้สึกว่าทั้งคู่ partner ของเราเป็นคู่ partner ที่ดีครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียว พี่น้องเอ่อเพื่อนร่วมงานทุกอย่างมันดูแบบ มันดู happy มันดูอิ่มเอมมันเป็นช่วงเวลาที่มันเต็มไปด้วยความสุข มันไม่ใช่ความสุขเฉยๆเพราะว่าชาวกันย์เนี่ย อันนี้ความพูดถึงตามลักษณะของแบบ ตามราศีเนาะด้วย character ของชาวกันย์เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาวะการเงินของเรามั่นคงเนี่ย ความสุขของเรามันจะตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบเหรียญแน่นอนเป็นปีที่เรามีความสุขเพราะว่า เงินทองมันเหลือกินเหลือ <laughs> พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกแต่ว่าเราไม่ขาดแคลนเลยเอางี้ดีกว่าเออแล้วเราก็ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา happy กับกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้ากับสิ่งที่เราพยายามลงมือทำมาหลายปีที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปีที่สบายขนาดนั้นนะเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เราจะต้องทำแล้วก็รวมถึงว่าคือเมื่อมีแผนน่ะที่เราอยากที่จะวางแผนอนาคตในระยะยาวแล้วก็ เราเราเขาเรียกอะไรอะ เราพยายามที่จะเดินตามแผนที่เราวางไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานการงานมั่นคงไปได้เรื่อยๆแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานก็คือเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เห็นว่าเราดูโดดเด่นจนแบบ จนเป็นที่น่าจับตาแล้วก็ไม่อาจจะมีบางคนที่ดูไม่ได้หวังดีกับเราสักเท่าไหร่แต่ดูภาพรวมแล้วเก่งมากๆแล้วก็การงานค่อนข้างมั่นคง ไปได้เรื่อยๆนะก็มีความรู้สึกว่ารวมถึงว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีประสบการณ์เออกับ กับสิ่งที่เราทำแล้วเราก็มีความนิ่งขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะแบบ ดูฟุ้งๆเนาะแต่ว่าในช่วงปีหกเจ็ดเนี่ยเราจะดูนิ่งขึ้นเราเด็ดขาดมากขึ้น มันชาร์ปอะมันคือเขาเรียกว่าไงดีอะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดทำอะไรอย่างรอบคอบมากขึ้น ทีนี้ในเรื่องของการเงิน มันเป็นช่วงเวลาที่เรา เราอยากเก็บตังค์ แล้วก็เรามุ่งมั่นมากๆที่เราจะแบบ อะไรก็ตามที่เป็นช่องทางที่จะทำให้เรา มีรายได้เสริมหรือว่าแบบว่าบางคนอาจจะ สนใจในเรื่องของการลงทุน ซึ่งเราทำได้ดีด้วย แต่ทีเนี้ยเรามาระวังว่าถ้าเราจับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากเกินไปเนี่ย มันมันจะกลายเป็นว่าเราเราจะเหนื่อย ก็รู้สึกว่ามีบางจ็อบเสริมหรือว่ามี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 บางเรื่องที่ที่น่าสนใจแล้วก็จะทำให้เราได้เม็ดเงินที่มากขึ้น แต่ทีเนี้ยต้องค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไปก็รู้สึกว่าปีหกเจ็ดเนี่ยบางคนสำหรับชาวกันอาจจะมีความฟุ้งๆในเรื่องของแบบมีความรู้สึกว่าอันนี้ก็น่าทำอันนั้นก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะคะก็รู้สึกว่าเราเก่งอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าระมัดระวังความฟุ้งของตัวเองเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราใจเย็นได้นะเรารอเป็นแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนทีละสเต็ปเนี่ยคือมันมันแบบมันไหลลื่นมากๆ แต่สิ่งเดียวที่ต้องเตือนก็คือมันเหมือนกับว่าโอกาสมันเต็มไปหมดเลยอะเรามาระวังความแบบสับสนแล้วก็ความฟุ้งเนาะทีนี้ในเรื่องของความรักคนโสด ถ้าใครที่เป็นคนโสดมีเสน่ห์จริงๆ ก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ชาวกันค่อนข้างมีเสน่ห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามีคนเข้ามา แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเหมือนยังไม่เลือกอะก็คือยังเมียงเมียงมองมองอยู่ ยังไม่ตัดสินใจนะ ที่จะเลือกใคร ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์อย่างจริงจัง แต่ถามว่าเงียบเหงาไหมไม่เลย ชาวกันแบบว่าไม่เงียบเหงาจุกรูหลันหล่า เพราะว่าในถือไม้เท้าคือมาพร้อมเดอะสตาร์เรามีเสน่ห์เราสวยหล่อเลือกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีตัวเลือก option มากมายเข้ามา แต่เหมือนกับตัวเราเองต่างหากที่ยังไม่ได้เลือกใคร ทีนี้คนที่มีคนคุย ปีหกเจ็ดเนี่ยมันมีความ เราอาจจะยังมีความลังเล เราเหมือนกับเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่ คนแบบไหนกันแน่ที่เราต้องการ มันเรามาระวังนะว่าถ้าถ้าคนที่มีคนคุยหลายๆคนเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาได้ เพราะก็มีความรู้สึกว่าเราเลือกไม่ได้ น่าจะเป็นเราเองอะที่เลือกไม่ได้ แล้วก็มันเหมือนกับว่า คือด้วยความที่เรื่องงานน่ะมันเป็นอันดับหนึ่งสำหรับชาวกันอยู่แล้ว ทีเนี้ยมันเหมือนกับเราไปโฟกัสกับเรื่องงาน ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีเข้ามาหลากหลาย แล้วตัวเราเองก็ยังไม่รู้ความต้องการของตัวเองที่แน่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่มีคนคุย ก็จะยังเป็นลักษณะที่คลุมเครือ สำหรับคนที่ยังก็รู้สึกว่าเราเรายังไม่ได้พร้อมที่จะลงหลักปักฐานในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คนที่มีคู่อบอุ่นหวานแหววมากๆ อะไรก็ตามที่เคยเป็นประเด็นปัญหาจะคลี่คลายไปแล้วก็ สำหรับคนที่เคยห่างหายกันไปอย่างเช่นแบบมีประเด็นปัญหากันแล้วก็เงียบใส่กัน จะมีการหวนกลับคืนมาด้วยความคิดถึงนี่แหละ แต่ถ้าคนที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่อะไรที่มันเคยเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างพร้อมที่จะละทิ้งไปแล้วก็ก้าวไปสู่เอ่อ สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น มันจะมีความมั่นคงแต่ว่าความหวือหวาเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็จะเป็นลักษณะที่ อยู่กันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็ภาพรวมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวกันย์ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาติดตามกันต่อนะคะสำหรับพลังงานความรักประจำเดือนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ